มันกู้ต้มอร่อยๆ และวิธีปลูกขยายพันธุ์แบบง่ายๆ
มันกู้ค่ะ เป็นมันพื้นบ้านทางเหนือนะคะ เพื่อนๆพอรู้จักกันบ้างหรือเปล่าคะ หรือว่าเคยชิมเคยทานกันบ้างหรือเปล่าคะ เขามีหลายชื่อให้เรียกค่ะ แล้วแต่ตามแต่ละท้องถิ่นนะคะเพื่อนๆ ส่วนมากก็จะมีทางภาคเหนือนะคะ เท่าที่โรสรู้ค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าทางภาคอื่นๆเขามีมันชนิดนี้ปลูกกันบ้างหรือเปล่านะคะ ที่บ้านก็จะเรียกมันอีกู้บ้าง มันมุกบ้างนะคะ แล้วแต่ค่ะว่าจะเรียกมันอะไรนะคะ วันนี้โรสก็จะมาทำมันกู้ต้มทานค่ะเพื่อนๆ ชอบมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆเคยทานมันกู้ต้มกันบ้างหรือเปล่าคะ นี่ค่ะ หัวเขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีหัวเล็กหัวใหญ่แล้วแต่ขนาดนะคะ แล้วก็จะนำบางส่วนนะคะ เอาไปปลูกค่ะนี่ค่ะ เริ่มจะออกยอดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเอาหัวที่ค่อนข้างที่จะแก่ๆหน่อยค่ะ หรือว่ามียอดโผล่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะแบ่งไปปลูกค่ะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะนำมาต้มทานค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะคะ ก็นำมันกู้มาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ก็ต้มหม้อเล็กๆก็พอค่ะ เพราะว่ามีไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เติมน้ำลงไปค่ะ ให้น้ำท่วมนิดหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาตั้งหม้อต้มกันเลยค่ะ โรสก็จะใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ เพื่อความกลมกล่อมค่ะเพื่อนๆ อร่อยดีค่ะ บางคนเขาก็จะนำไปนึ่งนะคะ นำไปต้มหรือว่านำไปบวชชีค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วนหัวมันที่โรสแบ่งไว้นะคะ เดี๋ยวโรสก็จะนำไปปลูกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาติดตามวิธีการปลูกแบบง่ายๆกันนะคะ แล้วก็โรสก็จะต้มทิ้งไว้นะคะ นานพอสมควรค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเขาสุกแล้วก็นิ่มพร้อมทานหรือยังค่ะ เกิน 30 นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นแตกแล้วค่ะเพื่อนๆ นานเกินไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ เขาจะเริ่มแตกแบบนี้ค่ะ ถ้าแบบนี้แสดงว่าได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีบางลูกที่เริ่มแตกแล้วนะคะ โอเค นิ่มแล้วค่ะ ประมาณ 40 นาทีค่ะเพื่อนๆ เกิน 30 นาทีค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้มนะคะ เพื่อนๆก็คอยดูค่ะเพื่อนๆ ถ้าเริ่มมีบางลูกนะคะ ที่เขาเนื้อแตกแบบนี้ค่ะ ก็คือสุกแล้วค่ะ อย่ารอให้แตกหมดนะคะเพื่อนๆ ถ้าแตกหมดจะไม่ค่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำจะซึมเข้าไปข้างในนะคะ ก็พอได้อยู่ค่ะ ก็จะมีแตกเป็นบางลูกค่ะ ไม่เป็นไร ต้มทีไรก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อน แต่อย่าเผลอทิ้งไว้แล้วกันค่ะ เละค่ะเพื่อนๆ ถ้าเผลอทิ้งไว้นานเกินนะคะ นี่ค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะ ต้มมันกู้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ก็ร้อนๆเลยค่ะ โรสก็จะชอบทานลูกเล็กๆประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเนื้อเขาจะอร่อยค่ะ ค่ะ ก็จะแกะประมาณนี้ค่ะ แกะเปลือกออกเลยค่ะ ลูกเล็กๆแบบนี้ก็คือของโปรดเลยค่ะเพื่อนๆ เขาจะมีความหนึบๆขอบๆนะคะ แต่ด้านในก็จะเป็นร่วนๆประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าลูกใหญ่มากๆนะคะ ก็จะร่วนมากหน่อยค่ะเพื่อนๆ โรสก็เลยจะชอบทานลูกเล็กๆแบบนี้นะคะ เขาจะมีความหนึบๆ เนื้อสัมผัสด้านในคล้ายๆเนื้อเผือกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีความหนึบๆขอบๆค่ะ นุ่มๆค่ะ หอมนุ่ม หนึบนิดๆค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ ตอนเด็กๆโรสชอบทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะได้ทานค่ะเพื่อนๆ นี่โรสก็ได้มา พอดีแม่เก็บมาจากบ้านยายค่ะ ก็เลยแบ่งมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะนำมาปลูกที่นี่ด้วยค่ะ จะได้มีลูกมันกู้เอาไว้ต้มทานอร่อยๆค่ะ เพื่อนๆจะนำไปเผาก็ได้นะคะ คนต่างจังหวัดทางเหนือค่ะ เขาก็จะเอามันกู้เผาไฟค่ะเพื่อนๆ ก็ช่วงหน้าหนาวนะคะ เราก็จะก่อกองไฟผิงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะนำมันมุกนะคะ โยนเข้าไปค่ะ ขอบๆของกองไฟนะคะ เพื่อเผาค่ะเพื่อนๆ ก็จะหอมอร่อยค่ะ หรือว่าจะนำมาต้มนะคะนำมานึ่งค่ะเพื่อนๆ จิ้มน้ำตาลอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะเห็นบางคนเขาก็นำไปทำบวชชีค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ทานเล่นๆเพลินๆนะคะ
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มันกู้นะคะ ก็งอกขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆ มีงอกขึ้นมา 3 หัวนะคะ แล้วก็อีก 2 หัวก็คือยังไม่มีงอกโผล่ขึ้นมาเลยค่ะ โรสก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาถือโอกาสทดลองดูนะคะ ว่าเราจะใช้ลูกที่ยังไม่งอกนะคะนำมาปลูกแล้วเขาจะขึ้นดีหรือเปล่าค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเดี๋ยวจะนำมาลงดินปลูกเลยนะคะ บริเวณที่เหมาะที่สุดนะคะ ที่สามารถที่จะปลูกในสวนของโรสได้นะคะ ก็คือจะปลูกใต้ต้นดอกแคต้นนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า มันกู้นะคะ เขาจะเป็นเถาเลื้อยขึ้นบนต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ ก็คือต้องมีต้นไม้ให้เขาเลื้อยพันขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ ก็เลย ต้นดอกแคต้นนี้เหมาะที่สุดที่จะนำมาปลูกนะคะ เดี๋ยวโรสก็จะนำมาปลูกใต้ต้นดอกแคต้นนี้เลยค่ะ ก็วิธีการปลูกนะคะ ก็ปลูกง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆโรสก็ยังไม่เคยปลูกมันกู้มาก่อนนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ก็คิดเอาเองค่ะเพื่อนๆ ก็ขุดหลุมเลยค่ะ แล้วก็วาง หัวมันกู้ลงไปเลยนะคะ ก็มีอยู่5หัวโรสก็จะเอาหัวที่ งอกนะคะ ปลูกใกล้ๆกันค่ะ จะได้จำได้นะคะ จะได้รู้ว่า หัวที่ไม่มีงอกโผล่ขึ้นมานะคะ ถ้าเรานำมาปลูกเลย สามารถที่จะปลูกแล้วก็ ต้นเขาจะงอกขึ้นดีหรือเปล่านะคะเพื่อน ต่อไปจะได้มีความรู้ค่ะเพื่อนๆ ถ้านำหัวที่ไม่งอกนะคะนำมาปลูกลงดินเลยค่ะ ถ้าเขาเจริญเติบโตดีเราก็จะได้ไม่ต้องรอนะคะเพื่อนๆ นี่โรสก็รอให้เขา งอกขึ้นมาก่อนค่ะ เพื่อความชัวร์นะคะ นี่ค่ะ ก็ปลูกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ปลูกรอบต้นดอกแคเลยค่ะ ก็แบ่งพื้นที่กันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลูกง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวโรสก็จะมารดน้ำนะคะ ให้เพียงพอค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ถ้าเขาโตขึ้นก็อาจจะมีใส่ปุ๋ยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็มาติดตาม ลุ้นกันนะคะ ว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากน้อยแค่ไหนค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้ต้นมันกู้ ยอดเขาแทงขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลักษณะก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นเถาเลื้อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็คงจะโตขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวโรสก็จะจับให้เขาพันขึ้นต้นดอกแคแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็อันนี้ก็1ต้น แล้วก็มีต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ ต้นที่2นะคะ แล้วก็มีตรงนี้ค่ะ กำลังเริ่มโผล่ขึ้นมานิดนึงค่ะเพื่อนๆ ก็สรุปแล้วก็คือ หัวที่มียอดโผล่ขึ้นมาก่อนที่จะปลูกนะคะ เขาก็พร้อมเจริญเติบโตขึ้นมาได้เลยนะคะ ก็ งอกขึ้นมาแล้วก็โตขึ้นมาเร็วเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าหัวที่ยังไม่มี ยอดโผล่ขึ้นมาค่ะ ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะมารอดูค่ะว่าเขาจะ เจริญเติบโตโผล่ยอดขึ้นมาหรือเปล่าคะเพื่อนๆ แต่ว่าสรุปแล้ว ถ้าจะให้ดีแล้วก็รวดเร็วนะคะ ก็ตั้งวางทิ้งไว้ แล้วก็รอให้เขาแตกยอดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ค่อยนำมาปลูกนะคะ ก็จะได้ติดชัวร์นะคะ แล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ต้นมันกู้โตขึ้นเยอะเลยค่ะ คราวที่แล้วยังยาวไม่เยอะนะคะ ตอนนี้ดูค่ะเพื่อนๆ ยาวขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ยอดนี้ก็เริ่มยาวละ มาหาพันธุ์ขึ้นต้นมะเขือเทศค่ะเพื่อนๆ มาย้ายกันค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จับพันกับต้นดอกแคค่ะเพื่อนๆ ให้เขาพันขึ้นต้นดอกแคค่ะ ค่ะ โอ้ ต้นนี้ก็โตแล้วค่ะ ยาวขึ้นแล้ว แต่อีกสองต้นนะคะ อีกสองหัวค่ะ ยังไม่ขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าจะยังรอดหรือเปล่านะคะ แต่สามต้นคือแน่ค่ะเพื่อนๆ ติดชัวร์ค่ะ อันนี้ค่ะ เจริญเติบโตแล้วค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าการปลูกมันกู้ได้ผลที่ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปก็จะรอให้เขาเจริญเติบโตนะคะเพื่อนๆ หวังว่าเขาจะออกลูกมันกู้หัวมันกู้ไว้ให้โรสได้นำมาทำอาหารค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีและมีชีวิตที่ดีงามและยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย